ตายตายตาย สวัสดีค่ะพร้อมกันพี่พาพี่ปาสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สุดยอดเลยอ่ะมายังไงไปยังไง
มายังไงก็ให้มาก็มาเอ๊ะ
พี่ทานข้าวก่อนไปพี่ทานค่ะ
อะไรคะเนี่ย
ไก่กรอบราดซอสมะขามค่ะ
อ๋อไก่กรอบ
ราดซอสมะขาม
อันนี้ต้องสั่งเลยคะหรือยังไง
ไม่ต้องสั่งนะทำให้เลย
แล้วมีอะไรบ้าง
นี่ค่ะมีในกับข้าวมีผัดไทยมีแกงเขียวหวานเนื้อมัสมั่นหม
อ๋อให้ตักเอง
ู มีต้มจืดไก่
อ๋อ การกุศล
การกุศลทุกอย่างฟรีหมด ไก่สะเต๊ะลุงเปีย
อ๋อกินฟรีดื่มฟรี
ฟรีดื่มฟรีทุกอย่างอ่ะ
แล้วก็บริจาค
แล้วแต่จะบริจาคไม่บริจาคก็ได้
อ๋อ
พี่พาไก่กรอบราดซอสมะขาม
เยี่ยมเยี่ยม
Ja, eet smakelijk meneer, eet smakelijk. Ja. ข้าวขาหมู ผัดไทยหนูยัง
Hey!
203.
203, 203, 203. Rob. Rob. วันนี้นุชกับคุณเคิร์กนะคะ ตั้งใจกันว่าจะช่วยเหลือนักเรียนครอบครัวประสบน้ำท่วมค่ะพี่ ก็เลยที่โรงเรียนที่ภาคเหนือมีเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็พะเยา เป็นโรงเรียนที่เพื่อนๆเราเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์อยู่ เพราะว่านุชเคยเป็นครู เราเคยเรียนโครงการเดียวกันโครงการเพชรในตมนะคะแล้วก็เลยตั้งใจว่า เอเงินตรงเนี้ยเราต้องการไปช่วย direct หรือไปโดยตรงที่โรงเรียนแล้วก็ที่นักเรียนเลยที่ได้รับผลกระทบตรงนั้นค่ะพี่ คุณเคิร์กบอกว่าจริง ๆ แล้วนุชมันง่ายมากเลยนะ ถ้าเราจะโอนเงินไป 2,000 ยูโรช่วยโรงเรียนเนี่ย มันง่ายมากเลยนะหนึ่งคลิก แต่นุชบอกว่าใช่มันง่าย แต่มันไม่ได้ใจ แล้วอย่างนึงคือ เราอยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นเหมือนบ้านเรา เราก็อยากให้เพื่อนๆของเราทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำตรงนี้ ก็เลยทำจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย แต่ถามว่าสนุกไหมสนุกทำคนเดียวได้ไหมไม่ได้นุชทำไม่ได้นุชก็จะมีพี่ปาช่วยพี่พาช่วยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไทยเราทุกคนนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็เพื่อนๆชาวดัตช์ด้วยแล้วก็คุณพี่ปริยาด้วยที่มาให้กำลังใจ บางคนมาไม่ได้โอนเงินมาก็มีนะคะ คือตรงนี้นุชว่าเป็นสิ่งที่ดีพี่ เป็นสิ่งที่ดีที่เรามีโอกาสได้ช่วยเหลือทุกคนค่ะ ก็เลยทำกิจกรรมนี้ขึ้นมา แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มาช่วยกันสนุกมากค่ะ อากาศไม่เป็นใจแต่มันเกินร้อยอะพี่เกินร้อย ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ